จ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ้า สบายดีบ่จ้ะ Bonjour tout le monde, mes amis français. มาเด้อ แวะเข้ามาเบิ่งยายศิริพรเฮ็ดหยังให้เบิ่งมื้อนี้ บ่กินให้เบิ่งดอกพี่น้องจ้า เฮ็ดขนมเส้นจ้า เฮ็ดขนมเส้นน้ำยาตีนไก่ให้ลูกสาวกิน นางมาบ้าน 2 คืนก็เลยเฮ็ดสู่กินจ้ะ มาเบิ่ง เป็นตาแซ่บตาแซ่บ ผักมาเป็นสวนจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดสิมาก็มาเด้อจ้า หลายคัก นี่จ้ะพี่น้องจ้า น้ำยาปลาดุกนะคะ วันนี้น้ำยาปลาดุกตีนไก่ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆเด้อค่ะเด้อ โพดโพบักแตงโมแตงสั่ง เครื่องครบนะคะ พี่น้อง แน่นๆเลยนะคะ <laughs> ยายศิริพรต้มตีนไก่สองถุงบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เพีย มาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆนำกันจ้า พี่ ทั้งพี่ต้มตีนไก่ไว้พี่น้อง ต้มสองถุงบักใหญ่จ้ะ ก็เลยไว้กินมื้อลุนเนาะค่ะเนาะ เอาไว้แช่แข็งไว้กินอีกเด้อค่ะเด้อ นี่ต้มแล้วๆเด้อค่ะเด้อ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วค่ะ แบ่งกินเนาะค่ะเนาะ หลาย สองถุงผุ่น 2 กิโลจ้า นี่ขนมจีนอีก 1 กิโลนะคะ สองคนนะคะ พี่น้อง พี่ผักพวกเจ้าเบิ่งผักยายศิริพรดู <laughs> มีทุกอย่าง ลูกสาวไปปารีสมาได้ผักชะอมมาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง พี่ชะอมมา ยอดกระถินก็ไปเก็บเอาจ้ะ หน้าหนาวมันก็สิเปลี่ยนสีจักหน่อยแต่ก็แซ่บนะพี่น้องจ้า พี่ผักชีลาวมาเป็นสวนจ้ะ ผักชีลาวสะระแหน่อยู่พี่ พี่น้อง สะระแหน่งามงาม มื้อนี้มีตลาดนัดจ้ะ พี่ ผักถั่ว ถั่วมาจากปารีสคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย พี่ เต็งกันอยู่จ้ะ หลาย กะหล่ำอยู่พี่เด้อ เต็งกัน <laughs> พี่ ผักตลาดนัด ถั่วพู แรดิชพี่น้องเอ้ย แรดิชงามหลาย เบิ่ง มึงหน่วยแรดิชเด้อจ้ะเด้อ สดๆเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นปลูกขายอยู่ฝรั่งเศสเนาะจ้ะเนาะ หลายๆ พี่ มาเด้อ อยู่เมืองไทยได้กินบ่เนี่ย แรดิชหน่วยงามๆจ้ะ ส้มผักพร้อมพี่น้อง ยายศิริพรเฮ็ดส้มผักอีกแล้ว แซ่บอีกคือเก่าจ้า ไปแล้ว เม็ดกระถินแช่แข็งจ้า ยายศิริพรเก็บไว้ก็แช่แข็งไว้เนาะค่ะเนาะ ไว้กินกับขนมเส้นตำส้ม ทางนี้ก็ตำส้ม ลูกสาวตำส้มใส่บักกอกพี่น้อง พุ้นละ อู้ ยั่วๆเลยจ้ะเด้อ พุ้นละ เบิ่งสีสัน แซ่บมากนะคะ ลูกสาวตำเด้อค่ะเด้อ <laughs> มาเด้อพี่น้องเบิ่ง เปียกบักกอก <laughs> เห็นบ่นี่ <laughs> เปียกบักกอกพี่น้อง นัวๆจ้ะ แซ่บๆ นี่ลูกสาวสิเสิร์ฟเด้อพี่น้อง นี่ลูกสาวเสิร์ฟ เอามาเด้อพวกเจ้าอะ สิเอาจักถ้วยบ่ <laughs> คนละ 20 20 บ่จ้า <laughs> มาเด้อ มาเด้อ นี่ลูกสาวเสิร์ฟแล้วจ้ะเนาะ นี่นางก็จะตักแล้วนะคะ พี่น้อง มาเด้อ โอ้ย สุดยอดเลย คือบ่เอาทัพพีนั่นเนี่ยลูก นี่มาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเด้อ ฮ้อนๆ อายทวนทวนอยู่ โอ้ สุดยอด สุดยอด เบิ่งดู โพดโพบักแตงโมแตงสั่งพี่น้องเอ้ย นิมนต์พระมากินก็บ่เบิดดอก หม้อบักใหญ่หนึ่งจ้า มาเด้อ มาเด้อ พอบ่ลูก พอบ่ พอ พอ มาพี่น้องมา ปรุงจ้า ปรุง ใส่กะหล่ำลงไปนะคะ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเด้อ พี่น้อง บิดใส่เลยจ้ะ ถั่วฝักยาวใส่ไปนะจ๊ะ แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย มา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  นี่แนวแซ่บบ้านเฮาเนี่ย อาหารอีสานเด้อ น้ำยาป่านะคะ กระถินโรยไปเด้อค่ะเด้อ นี่แซ่บๆเด้อค่ะเด้อ สะระแหน่งามๆ สะระแหน่งามๆ มาเด้อพี่น้องเอ้ย อยากบ่พวกเจ้า ได้หยังกินบ่ ได้หยังกิน มาเด้อ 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 แซ่บๆเด้อจ้ะเด้อ นี่ล่ะ อันนี้ก็ค่อยใส่เป็นปุ่น นี่ล่ะพี่น้องจ้า น้ำนั่นผักข้างเคียงก็ เติมเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ออกมาแล้วนะจ๊ะเนาะ เฮาก็อยากกินหยังเฮาก็เติมเอาพี่น้องจ้า พี่ ผักมีทุกเซิงอย่างจ้ะพี่น้อง มาเด้อ อยากบ่จ้า <laughs> มีผู้ใดอยากนำบ่ <laughs> มาเด้อ อยากก็มาเด้อจ้ะเด้อ ฮ้อนๆ บ่กินให้เบิ่งดอกมื้อนี้ เสียเวลา คือ <laughs> โอเคจ้าพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะเด้อ นี่แหละเป็นกำลังใจให้กัน เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ แซ่บๆ ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ รีวิวอาหาร <laughs> เจอกันคลิปหน้าจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้เด้อ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ นั่นแหละ จับมือกันไปจ้ะ โดนๆ ตลอดไป โอเค ไปสิหาข้าวกินแล้ว บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟ